ไม่ได้ลงเลยมันหมุนอยู่มันกิ่งไปก่อนกว่ามันสิปล่อย
อ่ะสวัสดีนะทักทายทุกท่าน
คู่ที่ผมลงรายการไปเก้าคู่นี้หมดหรือยังฮะยังมีอยู่ไหม เผื่อผมจำไม่ค่อยได้นะ ยังมีเหลืออยู่ไหมอ๋อมีไอ้ เจ้า เจ้าน้อยเจ้านั่นนะฮะคือเจ้าน้อยทำงานฮะไม่ได้เตะอ้าวคู่นี้คงเป็นคู่สุดท้ายในรายการนะฮะใครนั่นก็จีบกันไว้ก่อน คู่นี้เป็นการเดี่ยวกันระหว่างเจ้ามาตินกับเจ้าตั้มภูพานชิงกันที่ สองหมื่น บาทครับสิบสามแต้มไม่มีดิว
อ่ะทักทายทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชม คู่นี้ เป็นการพบกันระหว่างมาตินกับ เจ้าตั้มภูพานครับแปรข้ามฟรีมีบล็อกชิงที่ สองหมื่น บาทครับมาตินเสิร์ฟไปตั้มภูพานรับได้ปาดข้ามมาโอ้ยปาดดี
ล็อกกันล็อกกันล็อกกัน
ศูนย์ศูนย์ครับสิบสามแต้มไม่มีดิวตั้มภูพานได้เสิร์ฟแทงขวาโอ้ย เสิร์ฟตัดดีลูกนี้เจ้ามาตินหลงลูกเสิร์ฟครับ คงจะต้องรอสักระยะนะฮะเจ้ามาติน ตั้มภูพานนำหนึ่งศูนย์ ตั้มภูพานแทงขวามามาตินยังเอาอยู่ครับชงขึ้นไปหน้าเน็ตตีหัวโอ้ยลูกนี้มาตินเขกไม่ข้าม โอ้โหดูตั้มภูพานนะลูกเสิร์ฟมันจะคมกว่านะอยู่ที่เจ้ามาตินนะผมก็ว่ามาตินฟิตดีอยู่นะฮะ ตอนนี้จะจับทางได้หรือไม่แค่นั้นนะฮะ เมื่อกี้ก็เสิร์ฟดีแล้วแต่ยังติดตีนมาตินอยู่นะต้องดูว่ามาตินจะเอาอยู่ไหมครับ เจอของแท้ครับวันนี้ตั้มภูพาน เสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้ามาตินเจอของแท้ครับวันนี้ดูแล้วฮะ ทดสอบตัวเองได้ดีฮะแผลนี้ของเจ้ามาตินนะทดสอบในลูกลับนะฮะ ชิงกันที่สองหมื่นบาท ศูนย์สองมาตินได้เสิร์ฟ มาตินตัดสายไปตั้มภูพานยังรับได้ยังเอาอยู่ครับ โอ้โหมาตินยังเกี่ยวได้โอ้ย ตั้มภูพานชักลูกแรกไปแล้วยังดึงมาเตะได้ ก็ดูแล้วคือน่าจะเหนือกว่าแล้วนะตั้มภูพาน เต็มจอเลยครับบังใช่ไหมฮะ เอาแหวกให้หน่อยครับแหวกให้กล้องหน่อยนะครับกรุณาแหวกเขาบอกเต็มจอครับเขาบอกเต็มจอ สองศูนย์ตั้มภูพานได้เสิร์ฟ ตั้มภูพานตัดขวาอีกแล้วมาตินยังเอาอยู่ไกลไปหน่อยดึงเข้าไปนะเนตทำยังไงตีหัวได้โอ้ อะเสิร์ฟดีนะแต่ว่าผมว่าว่ามาตินก็ใช้ได้นะใช้ได้ยังเอาอยู่ยะ สองลูกนั้นยังปรับตัวไม่ทันนะครับ แต่ว่า เจ้าภูพานตั้มภูพานนี่ก็ดีจริงฮะชักไปสองสามลูกยังดึงมาเล่นได้นะ ศูนย์ต่อสองมาตินได้เสิร์ฟ มาตินตัดขวาไปตั้มภูพานแตกไปยังดึงมาได้นะเนต เตะตรงนี้ออก อืมไม่ธรรมดาครับตั้มภูพานตามสายตาผมคือขี่มาตินอยู่นะ ขี่มาตินอยู่นะแต่ว่า ลูกพื้นนะแต่ผมมั่นใจลูกพื้นของมาตินนะ มาตินนี่น่าจะ เป็นรองลูกทำครับ แล้วก็เป็นรองกระดูกในการเดี่ยวนะ แต้มหนึ่งต่อสอง มาตินได้เสิร์ฟตัดขวาไปอีกตั้มภูพานดึงขึ้นมา คืบโอ้ย ดูตามเชิงแล้วตั้มภูพานดีกว่าครับ อยู่ที่มาตินจะตื้อได้ไหมครับถ้าตื้อได้นานๆก็ไม่แน่ครับ เดี๋ยวมา เอ๊ะก็บอกว่าได้เดี๋ยวตอนนี้เขาจะได้ประกาศ เอ้ย มาตินอ่ะเมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เก้าคู่พี่ดูมุมหมดเลย
บักไอ้บักนั่น
นาตี
บักนาตีเห็นมามานาตีกับบักหน่อยเขามามาสองคู่น่ะนั่นก็จบแล้วเออ บอกเลยเดี๋ยวตอนนี้เลยกันเลย เออจะบอกให้ เอ้ยตอนบักกบอะไรมันจะได้นั่นบักมาตินสิได้พัก บักกบมันมีสามหนึ่งอยู่ กบ
สามหนึ่งก็เตะกับพวกผมเนี่ยผมไม่ได้เตะหรอก
เหรอ เอาตัวเลือกเตะกับนี่กันเออโอเค มาตินตัดขวาโอ้โหตรงนี้ออกครับ ฝั่งเขามีลูกทำแมนกันลูกทำลูกเพื่อนประสบการณ์การเดียวนะ เขาดีกว่าแต่ว่าประสบการณ์ที่ว่าอยู่กับตะกร้อโดนเหมือนกันเนี่ยมาตินอยู่หลายก็แน่นอนต่อมือ ตั้มภูพานตัดขวามามาตินเปิดได้ครับชงขึ้นไปมาตินสั้นแบ็คโชว์ โอ้โหถ้าเล่นได้อย่างนี้ก็ไม่กลัวแล้วนะฮะผมไม่กลัวนะตอนนี้ ไม่กลัวแล้วนะผมไม่กลัวนะถ้ามาตินเล่นได้อย่างนี้ ถ้าอยู่กับตะกร้อวันต่อวันเนี่ยมาตินอยู่เยอะกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าเหลี่ยมว่าออกเดี่ยวเนี่ยทางตั้มภูพานนี่น่าจะออกเดี่ยวเยอะกว่าครับ ศูนย์สองครับมาตินตัดซ้ายตั้มภูพานเปิดซ้ายชงขึ้นมา ทืบโอ้โห มาตินเอาไม่อยู่ ตั้มภูพานมีกระดูกในการเดี่ยวเดิมพันมากกว่าเจ้ามาตินนะ ดูที่ว่ามาตินจะเอาอยู่ไหม สองหนึ่งครับ ตั้มภูพานตัดซ้ายมามาตินแปรซ้ายได้ชงขึ้นไปทำอะไร โดดปาดโอ้โห โอ้โห ผมเริ่มชอบมาตินแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มชอบแล้ว เรื่องกำลังไม่ต้องห่วงครับคลิปที่ผมถ่ายไปนั่นโอ้โห แม่งเมา หัวที่หัวต่ำมันยังวิ่งได้สิบกิโลครับเจ้ามาติน
โดนครับโดนครับ
หนึ่งต่อสองมาตินได้เสิร์ฟ มาตินตัดขวาตั้มภูพานรับได้ชงขึ้นมา สั้นแวกโอ้ยสั้นดีครับลูกนี้ มาตินจะชนะได้ต้องเกมตื้อครับต้นต้นเกมนี่ตั้มภูพานมาดีแน่นอนครับ ถ้าเจ้ามาตินตื้อได้นี่ มีสิทธิ์ครับ สองหนึ่งครับตั้มภูพานได้เสิร์ฟ ไปข้ามฟรีไม่มีบล็อก ตั้มภูพานตัดขวามาตินรับได้ไกลไปแล้วเอายังแก้ไขครับตรงนี้ แก้ไขแปรข้ามไป ลูกเสิร์ฟดีนะตั้มภูพานชงขึ้นมาไกลไปแล้วยังเตะมาติดเกี่ยวเจ้ามาตินดึงขึ้นไปมาตินทำไงตามทืบแล้วติดเกี่ยวเจ้าตั้มภูพานดึงขึ้นมา ทืบขึ้นมาโอ้ยลูกนี้ เป็นจังหวะทำแต้มของเจ้าตั้มภูพานนะเจ้าตั้มภูพานทำไม่ได้ครับลูกนี้ ดาบหนึ่งดาบสองไม่ตายครับมาตินดื้อยาครับลูกนี้ มากินต้องตื้อไว้อย่างเงี้ย
ผู้ที่ฟาร์มแพ้ ฟาร์มแพ้ว่าปกติ
ถ้าว่ามันเจ็บขา เขาอยู่ยังบอกเขายังอยู่อยู่มั้งเดี๋ยวกูไปถามเองยังไปถามแล้วเขาเล่นนี่แหละล่ะ เสียแล้ว
ฟาร์มสาวว่าเตะบ่ ฟาร์ม เตะยังมือเตะมื้อนี่นะฟาร์มสาวว่าบักมี่ ไอ้คู่แพ้บักมี่แพ้นะ
หนึ่งต่อสองครับมาตินได้เสิร์ฟ มาตินตัดซ้ายไปตั้มภูพานเปิดซ้ายชงขึ้นมานาเนต โดดปาดโอ้ย
บอก
ปาดดีครับ โอ้ยพรชัยมันต้องยืนกับมาติน
เห็นเห็นครูแล้วดิ
สองหนึ่ง ตั้มภูพานตัดซ้ายมามาตินเด้งซ้ายได้ชงขวาขึ้นไป โดดโอ้ยลูกนี้ ปล่อยให้ลูกลงมาแล้วค่อยปาด เป็นแต้มของตั้มภูพานครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะฮะเป็นมาตินกับเจ้าแพ็คนะครับเจอกับไทยธานี ในเหลี่ยมสามสองนะฮะเสิร์ฟฟรีไม่เกินเส้นสองห้ามฟรีไม่มีบล็อกนะฮะ ไทยธานีมีเจ้าทอนมีเจ้าแจ็คแล้วก็เจ้าบอมนะฮะ
สามต่อหนึ่ง ตั้มภูพานเสิร์ฟมามาตินเกี่ยวได้ชงขึ้นไปหน้าเน็ตทำยังไง โอ้โหปาดออกสองกิโลเป็นรองฮะมาตินเหลี่ยมเป็นรองจริงๆฮะทำให้กดดันในการเล่นครับ แต่ลูกพื้นลูกรับไม่เป็นรองนะ แต่ว่าลูกเกม แล้วก็ลูกคำอะไรเนี่ยเป็นรองแล้วก็ทำให้ตัวเองกดดันในการเล่นครับ สี่ต่อหนึ่งครับตั้มภูพาน แทงขวามามาตินเปิดได้ชงขึ้นไปทำยังไง ปาดดี เดี๋ยวให้ภาพมันเล่าแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมไปยิงกระต่ายก่อน เป็นรองครับเป็นรองชัดเจนครับมาตินตือระยะไว้ฮะตือระยะซื้อกำลังครับ เป็นรองประสบการณ์ในการเดิมพันนะ หนึ่งต่อสี่มาตินได้เสิร์ฟ มาตินตัดขวาลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม ตั้มภูพานได้เสิร์ฟสี่หนึ่งตัดซ้ายมาพลิกเน็ตมาตินยังเอาอยู่ครับดึงขึ้นไปหน้าเน็ตทำยังไง โรดปาดดีลูกนี้ ตื้อตื้อเท่านั้นนะมาตินตื้อยืนระยะไว้ สักสิบยี่สิบนาทีนี่ เจ้าตั้มภูพานน่าจะหมดนะผมว่า
เจ้าต้องไปถามเราเจ้าอยากตีนะ
ตั้มภูพานแทงขวามามาตินเปิดได้ชงขึ้นไป โดดทืบเอาติดเกี่ยวเด้งมาแล้วมาตินยังเอาอยู่เอาล้นไปแล้วเอาตั้มภูพานดึงขึ้นมาได้ เอาติดเกี่ยวเจ้าตั้มล้นไปอีกแล้วตั้มภูพานยังเอาอยู่ สันแบ็กลูกนี้ออกเลยครับโอ้ยดีโอ้น่าเสียดายครับโอ้โห เหนียวนะเหนียวเหนียวครับทั้งสองฝั่งเหนียวครับไม่ธรรมดาครับ มาติน มึงตื้อแบบนี้ไปโดนโดนโดนเขานำไปก่อนว่าอย่างตื้อไว้โดนโดน ตื้อไว้โดนแล้วมันจะเป็นผลท้ายๆเกมอ่ะมึงนั่นน่ะ
ลูกพี่ออบเราอยากซ่อมพอนะ
เอาไป
ตียักพันหนึ่งเยียบเขียวละกัน หัวผ่าปิดปากกันเสียมเงิน
เออก็ไปถามเขาที่น่ะเขาเจ๊อยู่แล้วล่ะ
เขาเตะ เขาเตะอยู่แต่ว่าผมว่าผมบ่เตะแต่ว่าไอ้ออบเราว่าจะเตะแบบ ให้ซ้อมจักมือนะก่อนไปเตะมืออื่นมา
กันน่ะล่ะก็ถามเขาเตะก็เตะเดียวย่านนัง
เอาเขาเจ้าเตะแล้วเจ้าก็ไม่บอกเพื่อนนั่นไปผมมาถามลูกพี่ให้เราไป เออกระสือพี่ละ
เออก็เตะพันเดียวกับห้อมซอยกันที่ยาก
เจ้าเสือเปียได้แดกเขาติสามคนคนน่ะบ้าบ่
เอาเอาเอา หนึ่งต่อห้าครับ มาตินเสิร์ฟไปตั้มภูพานเปิดชงขึ้นมาเน็ตทืบเอ้า รอซื้อลูกผิดพลาดแล้วก็รอซื้อลูกกำลังนะฮะมาตินตอนนี้ ต้องซื้อลูกผิดพลาดแล้วก็ซื้อลูกกำลังครับถ้ามาตินตื้อไปนานๆนี่ผมว่ามาตินนี่ ถ้าวิ่ง สิบรอบสนามนี่ผมว่ามาตินชนะตั้มภูพานแน่นอนแต่นี่มันเป็นเกมตะกร้อนะฮะอยู่อยู่ที่มาตินจะตื้อได้นานแค่ไหน
ไปไป
สองต่อห้าครับมาตินได้เสิร์ฟมาตินตัดขวาไปตั้มภูพานเปิดได้ชงขึ้นมา ทืบโอ้โห ตั้มภูพาน ชัดเจนนะลูกทำแต่ละลูกชัดเจนลูกทำลูกพื้นลูกเสิร์ฟ ผลการแข่งขันเป็นไงบ้างครับพี่เต้ามอสมอสซ่านะ ผลการแข่งขันมาดีครับ แต่น่าจะ <laughs> บ่บ่ได้บ่เสียแต่บ่เหลือทอกเก่าครับ ง่ายๆเนาะ <laughs> ตั้มภูพานได้เสิร์ฟครับแทงซ้ายมามาตินเปิดซ้ายได้ ไกลไปดึงขึ้นไปทำยังไง โอ้โห ลูกนี้อ้อมครับ ก็เลยตัวแล้วแต่ตัวมันใจตัวกระเตะเขาเตียละ เออ
ก็แบ่งซอยกันตัว
แต้มหกต่อสองตั้มผู้พานแทงซ้ายมาลูกนี้ออกครับ
บ่เอาไม่เอาเอาเสือเขาบ่เอา เอาเขาก็บ่ได้ซ้อม เปียมันบ่ได้กินเปียน่ะ แต่ว่าก็ลองมึงเอา
สองต่อหกมาตินแทงซ้ายตั้มผู้พานเปิดได้ออกไปนอกแต่ยังดึงมาได้ โอ้โหลูกดึงจากตั้มผู้พานมันชัดเจนนะชัดเจนกว่าจริง ก็น่าจะอยู่เวทประมาณน้องกบนะน้องๆกบนวะนิดหนึ่ง น่าจะอยู่เวทไหน ชนะเจ้ากุมลนะฮะตั้มผู้พาน แทงซ้ายมาโอ้โหลูกเสิร์ฟ เสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟดีมาก มันต้องเปลี่ยนหรอกเปลี่ยนมึงยงหุ่นมึงลากกับเขาตามึง
ต้องเปลี่ยนเด้อมาติน
มึงถนัดขวา
ไผ บ่บ่สู้ มึงเดียวโลด
เจ็ดต่อสองครับผู้พานนำเลี้ยวแทงซ้ายมามาตินเปิดได้ชงขึ้นไปมาตินทำอะไร โดดปาดดี ลูกทำมาตินเป็นรองฮะลูกเสิร์ฟเป็นรอง ต้องอาศัยกำลังอย่างเดียวครับมาติน
ใส่เหรอ
ตอนนี้ต้องให้เขานำไปก่อน
ใส่เหรอ
ต้องตื้อไปเอาให้อยู่ครับ สองต่อเจ็ด มาตินแทงซ้ายตั้มผู้พานยังเปิดดีดึงขึ้นมานาเน็ต ทืบโอ้ย ต้องซื้อลูกผิดพลาดครับ รอจังหวะลูกผิดพลาดแล้วก็รอลูกกำลังเท่านั้นครับมาตินครับ อย่าให้เขาไปไกลกว่านี้ครับจะลำบากครับ สามต่อเจ็ดมาตินได้เสิร์ฟ มาตินแทงซ้ายอ้าวลูกนี้เจ้ามาติน ลูกเอสลูกแรกของเจ้ามาตินครับมาแล้วครับนี่แหละฮะยืนระยะไว้ครับ ให้ตั้มภูพานหายใจยาวๆหายใจถี่ๆนะฮะ ลูกกำลังครับพูดง่ายๆเจ้ามาตินนี่ต้องอาศัยกำลังกับพื้นครับ ลูกทำลูกเสิร์ฟเป็นรองชัดเจนครับ สี่ต่อเจ็ด มาตินได้เสิร์ฟมาตินตัดซ้ายอีกทีโอ้ยลูกนี้ กองเชียร์ร้องฮู้ครับ เสิร์ฟกระแทกไปขอบขาวฮะ ไม่พลิกฮะเด้งกลับ เจ็ดต่อสี่ตั้มภูพานได้เสิร์ฟ ตั้มภูพานแทงซ้ายมามาตินเปิดซ้ายได้ชงขึ้นไปทำอะไรทื่อไปเอาติดเกี่ยวเจ้าตั้มภูพานดึงขึ้นมาทืบขึ้นมาโอ้โห ลูกทำชัดเจนจริงๆครับเจ้าตั้มภูพาน
ปกติลูกพี่ พระเจ้าอยาก เจ้ามาเที่ยวผมนี่เตะแล้วสิ
แปดต่อสี่ตั้มภูพานได้เสิร์ฟ ตัดขวามาตินโอ้ยลูกเสิร์ฟเจ้าตั้มภูพาน
คนยอมเพียน
เสิร์ฟดีจริงๆครับเสิร์ฟดีจริงๆ ขวาสุดซ้ายสุดนะ มาตินนี่ก็พื้นเป็นรองเจ้าโกมลนิดเดียวเองนะเอาไม่อยู่ครับ
ผมนี่
เก้าต่อสี่ครับ ตั้มภูพานแทงซ้ายมามาตินเด้งซ้ายได้ชงขวาขึ้นไป ปาดพลิกเน็ตเอาตั้มภูพานยังรับได้ชงขึ้นมาซันแบ็กโอ้ ลูกรับลูกทำดีลูกเสิร์ฟดีครับตั้มภูพานงานหนักงานยากของมาตินครับ
บอกอีหยังบอกทุ่มมานะ เตะแหลกเขาบอกทุ่มมานะเมื่อนั้น เออเขาบอกกันเก่งเตียงแดงที่เตียงอ้วน ตีกับผมมานะ
มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ เวลาได้พันสองพันครับคู่นี้อยู่คนเดียวนะห้าพันนะดู <laughs> น่าจะเรียบร้อยดี ตั้มภูพานแทงขวามามาตินรับได้ชงขึ้นไปสั้นแบ็กโชว์โอ้ยลูกนี้สมองล้วนๆครับเจ้ามาติน แต่หยอดเบาๆนิ่มๆครับ สี่ต่อสิบมาติน ตัดขวาตั้มภูพานรับได้ชงขึ้นมา ชืบโอ้ยชืบดีจริงๆชัดเจนฮะ ชัดเจนฮะ แต่ต้องยอมรับครับ เอาโฮมสิครับครับเราโฮมสิครับรออะไรครับ สิบต่อสี่ครับ ตั้มบุพาตัดขวามาเอาอุ้ยเสิร์ฟดีครับเออดูครับ
เออว่าแล้วเราคนเหนียวเลยป่ะเนี่ย
เอาโฮมครับโฮมโฮมครับโฮมครับโฮมโฮมโฮม
โฮมมาโฮมมาโฮมมาตุ้ม
โฮมครับโฮม
ขีดเลยได้ไหมล่ะ
เออ ตั้มภูพานโอ้โหเกือบพลิกเน็ตครับ ลูกนี้ เอาโฮมสิครับคุณโก้ครับกระโดดทำไมครับ โฮมครับโฮมครับ ตั้ม มีมีมี ใช่ล่ะ ลงซื้อไผ่มาตั้ม
ตั้มห้าร้อย
อ๋อนี่หมดโอเคครับ ห้าร้อยโอเคครับ
โฮมครับโฮม
โฮมครับ กะ ตั้มผู้พานเสิร์ฟซ้ายมามาตินรับได้ส่งขึ้นไปทำอะไรโดดปาดดีครับลูกนี้
แพ้ไม่แพ้
สู้ครับ สี่ต่อสิบเอ็ดมาตินได้เสิร์ฟตัดซ้ายไม่ข้าม เอานินครับนินครับ นินครับนินครับ
นินจาครับ
ทูนครับ สองครับสองครับโอเคครับ ตัดขวามามาตินยังเอาอยู่ โอ้โหลูกนี้ไม่น่าจะเหลือครับ โอ้ โฮมฮะตอนนี้โฮมอย่างเดียวครับ พี่อ้วนครับพี่อ้วนครับ พี่อ้วนครับทอนครับทอนครับ ตัดมามาตินเปิดได้ชงขึ้นไป มาตินแตะหยอดเบาๆ
ประกาศครับประกาศครับพี่อ้วนกับทอนนะประกาศครับ ประกาศครับพี่อ้วนกับทอนนะครับ พบที่กองอำนวยการนะครับ
เอามาตินเสิร์ฟเอส เอาพี่อ้วนครับ ห้าต่อสิบสอง มาตินแทงซ้ายไป ตั้มภูพานเปิดได้ชงเข้ามานานิดทืบโอ้โห ชัดเจนฮะชัดเจนชัดเจนกว่ากันเยอะ พี่อ้วนครับกองอำนวยการครับทางเราพี่อ้วน พี่อ้วนพี่อ้วนเสียงแดง ถอนถอนถอน เกมไม่เกมตัดสายมามาตินรับได้ ดึงขึ้นไปนานิด ทืบออกหลังโอ้ยไม่น่าจะรอดครับลูกนี้ โอ้ยเขาดีกว่า โฮมครับโฮมครับที่เรียกในโฮมครับ โอเคครับอ่ะดีครับดีครับดีดี เป็นชัยชนะของเจ้าตั้มภูพานนะ แมนแมนแมน อ๋อ
ลูกพี่อัน
ใช้ของแก้วครับ
ขอลายเซ็นด้วยครับ
มีความสุข ได้ของหันให้นักกีฬาไปแล้ว
ลูกพี่อ้วนดับเพื่อนกับเอฟเสิร์ฟพี่ เอฟบ่เกินสองพัน
เอ้ได้